สวัสดีค่ะ นางสาวขวัญจิรา อินทรเพชร อายุ สิบห้า ปี ชื่อเล่นชื่อแพมนะคะ วันนี้แพมจะมาพูดถึงในเรื่องของ New Normal for Teen หรือที่เรียกว่าการออกแบบใหม่ชีวิตวัยรุ่นนั่นเองค่ะ New Normal for Teen คือสิ่งใหม่ที่เปลี่ยนไปอย่างถาวร จนกลายเป็นเรื่องปกตินะคะ หรือที่เรียกได้ว่าความปกติแบบใหม่นั่นเอง ในคลิปนี้แพมจะมาทุกคนมาออกแบบชีวิตใหม่วัยรุ่นกันค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลย New Normal for Teen ที่ หนึ่ง การเรียนออนไลน์ สำหรับวัยรุ่นอย่างเรานะคะ การเรียนถือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ แต่การที่เราจะไปนั่งเรียนตามสถาบันต่างๆเนี่ย ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ในปัจจุบันการศึกษาหรือการเรียนรู้สามารถศึกษาผ่านช่องทางออนไลน์ได้อย่างง่ายๆ เช่น การเรียนผ่านวิดีโอคอล แอปพลิเคชัน Zoom หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ New Normal for Teen ที่ สอง การช้อปปิ้งออนไลน์ สำหรับวัยรุ่นอย่างเรา การช้อปปิ้ง ถือเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ แต่การที่จะซื้อของในสถานการณ์แบบนี้ก็คงจะเป็นเรื่องยากสักนิดนึง แถมยังเสี่ยงที่จะติดเชื้อจากผู้อื่นอีกด้วย เราจึงต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการช็อปของเราให้มาเป็นในรูปแบบออนไลน์ยังไงล่ะ ในปัจจุบันมีแอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย ที่ช่วยอำนวยความสะดวกของเราในการช็อปให้ง่าย เพียงแค่ปลายนิ้ว ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee เจ ดี Central และแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมาย แค่เนี้ยก็ช็อปได้แล้ว New Normal for Teen ที่ สาม อาหารออนไลน์ สำคัญมากๆเลยนะคะเรื่องนี้ อาหารการกินนะคะ ถือเป็นปัจจัยที่สำคัญของการ อยากกินเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยากกินแค่ไหน อาหารจะอร่อยขนาดไหน แต่ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วล่ะค่ะ ดังนั้นวัยรุ่นอย่างเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนการกินนิดนึงอะเนาะ ปัจจุบันการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ถือเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ แถมยังรวดเร็วอีกด้วย เพียงแค่เลือกอาหารที่ชอบผ่านทางโทรศัพท์ สั่งซื้อผ่านทางโทรศัพท์ จ่ายเงินผ่านทางโทรศัพท์ ลดการสัมผัสไปอีก เพียงแค่นี้อาหารก็มาส่งถึงหน้าบ้านแล้ว ช่วยในเรื่องของ Social Distancing อีกด้วย New Normal for Teen ที่ สี่ สุขภาพอนามัย หน้ากากอนามัยก็มีหลายชนิดนะคะ ทั้ง เอ็น เก้าสิบห้า Surgical Mask และหน้ากากผ้า เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ช่วยในการฆ่าเชื้อโรคนะคะ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆออกจากบ้านเนี่ยก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย และพกเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งด้วยนะคะ New Normal for Teen ที่ ห้า การออกกำลังกาย การออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กับเรื่องอื่นๆเลยนะคะ มีหลายกิจกรรมมากๆที่เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ เช่น cardio weight training หรือโยคะต่างๆ เพื่อนๆ อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะคะ แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกัน สู้ๆ นะคะทุกคน